คอนโดฝั่งธนย่านพระรามสอง
ที่ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หลักพัน
หน้าโครงการมีร้านสะดวกซื้อ
และวินมอเตอร์ไซค์
ที่สามารถเรียกเพื่อนั่งไปเซ็นทรัลพระรามสองได้เลยห่างกันเพียงแค่
เพราะ
สาม กิโลเมตรห้องนี้จะเป็นรูปแบบ
โดย
หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำยี่สิบแปด
ขนาด
ตารางเมตรเริ่มต้นเพียงแค่
ผ่อน
หกพัน บาทเขายืนยันว่าให้เฟอร์นิเจอร์ไปทั้งหมดนี้เลย
และ อย่าง
ส่วนห้องนั่งเล่นที่ให้ทั้งโซฟาและโต๊ะที่สะดุดตาเราเลยคืองานผนังกับไฟดาวไลท์ที่นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วยังถนอมสายตาอีกทุกคนประตูเขาติด
และ ที่ และประ
digital door lock ให้พร้อมบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงเป็นระบบล็อกแบบ
บอก พร้อม
ห้า ชั้น และถึงแม้ขนาดห้องจะไม่ถึง สามสิบ ตารางเมตรยังมีโซนห้องครัวให้ด้วย
ก็ยัง
และไม่ต้องกลัวร้อนเพราะเขาให้แอร์
และ
Carrier ฉลากเบอร์ ห้า ไป หนึ่ง ตัว ซึ่งทำอาหารเสร็จก็สามารถนั่งทานข้าวตรงนี้ได้เลย และติดกันก็จะเป็นโซนระเบียง ซึ่งระเบียงตรงนี้ค่อนข้างกว้างส่วนห้องนอนที่นี่ก็บอกเลยว่าเขาจัดมาให้ครบ
ส่วน
ไม่ว่าจะเตียงและฟูกขนาด ห้า ฟุต ที่บอกเลยว่าใครได้ห้องนี้ไปสามารถเอาผ้าห่มกับหมอนมานอนได้เลย แถมห้องนี้มีตู้เสื้อผ้า built-in มาให้ด้วย ที่สำคัญคือพื้นที่เขากว้างมากสามารถเก็บของเก็บเสื้อผ้าได้เลย
สาม
และห้องนี้ก็ยังมีแอร์ Carrier ฉลากเบอร์ ห้า ไปอีกหนึ่งตัวนะทุกคนห้องน้ำที่นี่เขาจะใช้สุขภัณฑ์สีขาว
ส่วน
มีให้ครบทั้งโถสุขภัณฑ์และซิงค์ล้างหน้า และที่สำคัญเขายังมีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้อีก ชาวฝั่งธนคนไหนสนใจทักมาด่วนๆ